Vlad and Niki.
Mmm.
อุ๊ย ฮ่าฮ่า
Oh no!
หืม อะไรเนี่ย อ้า
No!
มันคือไวรัส โอ้ ฮ่าฮ่า พร้อมยัง ฮ่าฮ่า โอ้ เย่เย่เย่ อืม อืม อ่ะ
No!
อ้า ลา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 นี่วลาด
นิกกี้เกิดอะไรขึ้น
มันคือไวรัสไง
เดี๋ยวฉันช่วย
เอง
หืมโอ้ โอเค
อือฮึ
What?
อ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า วลาดเร็วเข้า
พร้อมหรือยังนิกกี้
พร้อมอ่า
อ่าฮะ
ปิ้วปิ้ว นิกกี้ฉันอยากได้อีก เย้
เด็กๆแม่กลับมาแล้ว แม่เหรอ
แม่เหรอ
ฮัชชิว
Oh no!
หาโอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ หาโอ้โอ้
แม่ครับ
มันคือไวรัสพวกเราต้องหยุดมันให้ได้นะอืมโอ้
ใส่หน้ากากอนามัยไง ว้าว
นี่ของลูก ของลูก
คือคือ
และของแม่
ทาดา
เจ๋ง แค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้ว
หาไม่ ไม่นะ ลาลาลา โอเค ทีนี้นายก็สะอาดแล้ว
อุ๊ย <laughs> หา
หา เราต้องหยุดพวกมัน
เย้
ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว แม่ครับช่วยด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคจ้า อ่ายาฮู ฮ่าฮ่าฮ่า
สู้ๆครับครับแม่ มาทำปาร์ตี้โฟมกันเถอะ เย้ คุคุ
ลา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 
อร่อย
โอ้
อร่อยมาก
ล้างมือก่อนสิจ๊ะ
ไม่ครับ ผม ปวดจัง
เราต้องไปหาหมอแล้ว
Hello.
สวัสดีนั่งก่อนสิ ขึ้น อืมเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ปวดท้องครับ
ไม่ต้องห่วง
Okay.
ไหนวัดส่วนสูงหน่อย ขึ้น โอเค โอ้ ได้ล้างมือก่อนทานอาหารหรือเปล่าจ๊ะ ไหนขอตรวจหน้าท้องหน่อยนะ
โอเค
โอเค มาเริ่มกันเลย เออ
ลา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 
โอ้ โอ้ อี
อุ๊ย
ต่อไป โอ้ สตรอเบอรี่เหรอ ได้ล้างมือก่อนทานอาหารหรือเปล่า มาล้างกระเพาะกันดีกว่า เสร็จแล้ว เอาล่ะลุกขึ้น เย้
เย้
ยูฮู อุ๊ย โอ้ ขอบคุณนะ
นะ
กระเพาะกับลำไส้
หัวใจ
ปอด
อ่าฮะ
เย้
เย้
เด็กๆ ล้างมือนานๆหน่อยนะเพื่อสุขภาพที่ดี มาดูกันว่าต้องล้างมือตอนไหนบ้าง หลังไปที่สาธารณะ หลังเดินทางและใช้ลิฟต์ ก่อนกินอาหาร หลังเล่นกับสัตว์เลี้ยง หลังเล่นที่สนามเด็กเล่น อย่าลืมล้างมือเพื่อให้สุขภาพดี ไหนดูซิคริส
ครับ
Okay.
อ่าฮะ ไหนดูมือหน่อย โอ้ ต้องล้างมือแล้วนะ
สะอาดแล้ว
สะอาดแล้ว